ส่วนราชการและพี่น้องพุทธศาสนิกชนได้ร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2568 ณ วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี เพื่อถวายเป็นพุทธบูชา และน้อมรำลึกถึงเหตุการณ์สำคัญที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก โดยเมื่อช่วงเช้าวันที่ 12 กุมภาพันธ์ 2568 พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดราชบุรีร่วมประกอบพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาประจำปี 2568 ณ ศาลาสุภัทโท วัดมหาธาตุวรวิหารอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี โดยทางวัดได้จัดพิธีทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาเป็นประจำทุกปี ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาที่พุทธศาสนิกชนจะได้เข้าวัดทำบุญทำจิตใจให้สงบและสร้างสติให้กับตนเอง ตั้งแต่ในช่วงเช้ามีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนต่างพร้อมใจกันนำอาหารขนมและผลไม้มาทำบุญใส่บาตรและจัดใส่สำรับเพื่อถวายเป็นภัตตาหารแด่พระสงฆ์ ซึ่งถือเป็นโอกาสที่ดีที่พุทธศาสนิกชนจะได้ร่วมทำบุญตักบาตรรักษาศีลพร้อมกับรับฟังพระธรรมเทศนาและการประกอบพิธีเวียนเทียนเนื่องในวันสำคัญทางศาสนาเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและการเผยแพร่กิจกรรมทางพระพุทธศาสนาโดยเฉพาะการระลึกถึงพระคุณของพระรัตนตรัยอันมีพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์พร้อมทั้งเปิดโอกาสให้ร่วมทำบุญติดกัณฑ์เทศน์ในงานนมัสการพระมหาธาตุและเทศกาลวันมาฆบูชาประจำปีปีที่ 78 ซึ่งในปีนี้ทางวัดกำหนดจัดขึ้นระหว่างวันที่ 9 ถึง 12 กุมภาพันธ์ สำหรับการทำบุญตักบาตรเนื่องในวันมาฆบูชาที่วัดมหาธาตุวรวิหารประจำปีนี้มีนายสัญญาธีระเขมกุลที่ปรึกษานายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยมีพระธรรมปัญญาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาค 15 เจ้าวาดวัดมหาธาตุวรวิหารเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ให้ศีลกล่าวสัมโมทนียกถาและประกอบพิธีทางศาสนาโดยมีส่วนราชการและพุทธศาสนิกชนร่วมประกอบพิธีทำบุญเนื่องในวันมาฆบูชาซึ่งถือเป็นวันที่พระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ในอดีตครั้งพุทธกาลซึ่งในวันนี้เป็นวันที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ท่ามกลางที่ประชุมมหาสังฆสันนิบาตครั้งใหญ่ในพระพุทธศาสนาหรือแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรกโดยมีหลักคำสอนที่สำคัญคือการทำความดีละเว้นความชั่วและทำจิตใจให้บริสุทธิ์มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นพร้อมกัน 4 ประการคือเป็นวันที่พระสงฆ์สาวกจำนวน 1,250 รูปมาประชุมกันยังวัดเวฬุวันโดยมิได้นัดหมายพระสงฆ์ที่มาประชุมทั้งหมดต่างล้วนเป็นเอหิภิกขุอุปสัมปทาหรือผู้ที่รับการอุปสมบทจากพระพุทธเจ้าโดยตรงพระสงฆ์ทั้งหมดที่มาประชุมล้วนเป็นพระอรหันต์ผู้ทรงอภิญญา 6 และวันดังกล่าวตรงกับวันเพ็ญมาฆปูรณมีดิถี จึงมีคำเรียกวันนี้อีกคำหนึ่งว่าวันจาตุรงคสันนิบาตหรือวันที่มีการประชุมพร้อมกันด้วยองค์สี่จากวันสำคัญดังกล่าวพุทธศาสนิกชน จึงได้ร่วมใจการประกอบพิธีทำบุญตักบาตรรับฟังพระธรรมเทศนา ปฏิบัติธรรมและประกอบพิธีเวียนเทียน รอบศาสนสถานและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใกล้บ้าน เพื่อน้อมรำลึกถึงวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนื่องในวันมาฆบูชา ซึ่งถือเป็นวันแห่งความรักของชาวพุทธ